อันตรายมาหลายรูปแบบนะครับ
ครับ
เหตุการณ์นี้ก็เหมือนกันคุณผู้ชมครับกรณีของผู้หญิงหกคนฮะน้องเนี่ยพื้นเพบ้านอยู่โคราชแล้วก็มีคนเนี่ยพาขึ้นรถตู้บอกว่าจะพาไปส่งที่ภูเก็ตไปทำงาน
อืม
แต่ระหว่างทางน้องเริ่มเอะใจว่าเอ๊ะมันแปลกๆนะก็เลยโทรแจ้งตำรวจก่อนที่ตำรวจจะมาตรวจสอบและช่วยเหลือได้ล่าสุดน้องผู้หญิงทั้งหกคนนี้ส่งกลับบ้านที่โคราชถึงบ้านอย่างปลอดภัยแล้วนะครับคุณผู้ชมกรณีของเด็กผู้หญิงหกคนครับถูกล่อลวงขึ้นรถตู้จากโคราชมุ่งหน้าไปส่งปลายทางคือภูเก็ต และปรากฏว่าหนึ่งในหกเนี่ยอายุสิบสี่เท่านั้นเองนะครับเด็กผู้หญิงออกอุบายขอเข้าห้องน้ำแล้วโทรศัพท์หาตำรวจ หลังจากนั้นตำรวจสภ.ละแมชุมพรก็มาตรวจสอบเจอว่ามีคุณครูเกษียณอายุราชการอายุหกสิบสามปีคนขับรถตู้พาน้องผู้หญิงหกคนเนี่ยมาจากโคราชคุณครูบอกว่าก็ได้รับการติดต่อจากนางสาวอ้อนจากภูเก็ตอ่ะให้ไปรับญาติซึ่งเป็นผู้หญิงจากโคราช สามคนในหมู่บ้านแห่งหนึ่งแล้วก็ไปรับอีกสามคนในอีกพื้นที่หนึ่งนี่นะฮะ โดยที่ไม่ได้ถามรายละเอียด นี่นะครับสี่ทุ่มเมื่อคืนนี้ตำรวจสีคิ้วนำรถตู้ผู้ต้องหาพร้อมกับน้องผู้หญิงหกคนเดินทางกลับมาถึงบ้านเกิดอย่างปลอดภัยแล้วก่อนจะสอบปากคำทุกคนใช้เวลาประมาณสามชั่วโมงแล้วก็ให้น้องๆเนี่ยนะฮะได้กลับบ้านไปพักผ่อนทีนี้คนขับรถตู้ล่ะ
อืม
คุณครูเกษียณอายุคนนี้อายุหกสิบสามแล้วเนี่ยนะฮะ ปรากฏว่าถูกคุมตัวสอบปากคำเพิ่มนะฮะ
ครับส่วนเช้าวันนี้ที่ผ่านมานะครับคุณบอลรัชตะเนี่ยไปเกาะติดความเคลื่อนไหวอยู่ที่สภ.ศรีคิ้วนะครับก็พบว่าตำรวจมีการเรียกเด็กสาวที่อยู่บนรถตู้มาสอบปากคำเพิ่มเติมนะครับ ก็มาพร้อมกับผู้ปกครองหนึ่งในผู้ปกครองเนี่ยเล่าให้กับทีมข่าวช่องวันฟังนะครับว่าลูกสาวได้รับการติดต่อมาจากผู้หญิงคนหนึ่งที่ชื่อว่านางสาวอ้อน ทักมาชักชวนให้มาทำงานเป็นแอดมินของเพจเพจหนึ่งซึ่งขายสินค้าออนไลน์ หน้าที่หลักๆก็คือคอยตอบแชทพูดคุยกับลูกค้าผ่านทาง inbox นะครับ
อืม
เสนอรายได้ให้กับน้อง หนึ่งแสน บาทต่อเดือน
อืม
รายได้สูงมากเลยนะครับพอถึงวันกำหนดนัดหมายมาพบเจอกันมารับตัวน้องไปมีรถตู้มาจอดที่หน้าบ้านคนชื่ออ้อนเนี่ยไม่ได้มาด้วย ส่วนตัวยอมรับว่ารู้สึกผิดสังเกตนะแต่ก็ไม่แน่ใจว่าเอ๊ะนี่จะเป็นการหล่อลวงหรือว่าเป็นกลุ่มมิจฉาชีพหรือเปล่าได้แต่ตั้งคำถามนะครับ
ผมไม่ห้าม ถ้าลูกมีงานทำดีผมไม่เคยห้าม ก็อยากให้ไป
อืม ทีนี้มันมันมาเอะใจหรือว่ามันผิดปกติตอนไหนยังไง
มันมาเอะใจตอนที่ว่ายายบอกว่ามารับ ไปแล้ว ว่าไม่ไม่มีไอ้อะไรอ้อนอ้อนอ้อนเนี่ย เพราะว่าเด็กคนนี้มันเป็นเด็กเพื่อนบ้านบ้านเดียวกันเนี่ย ไม่มีคนชื่ออ้อนมารับอ้าว
ขณะที่เด็กหญิงอายุ สิบเจ็ด ปีค่ะ ซึ่งเป็นหนึ่งในคนที่เดินทางไปกับรถตู้บอกกับคุณบอลรัชตะผู้สื่อข่าวของเราว่า
พี่เขากำลังจะเปิดแบบ เพจพวก สครับก็เป็นแอดมิน
รู้จักกับหญิงที่ชื่ออ้อนมาประมาณ หก เดือนค่ะ มีการเสนองานเป็นแอดมินให้ไปทำที่ภูเก็ต
แต่เรื่องรายได้
ก็มีความสนิทสนมกันระดับหนึ่งก็เลยไว้ใจตัดสินใจเดินทางไปทำงานด้วย มีการพูดคุยรายละเอียดของงานทั้งหมดแล้ว และยืนยันว่าไม่ได้เป็นการบังคับค่ะ
ประมาณนั้น
ส่วนกรณีเด็กสาวอายุ สิบสี่ ปีที่อ้างว่าเป็นคนแจ้งตำรวจ เธอหนีออกจากบ้านนะคะ ไม่ได้บอกผู้ปกครองว่าจะไปไหน จึงทำให้ผู้ปกครองออกตามหาและแจ้งตำรวจค่ะ ระหว่างทางเด็กอายุ สิบสี่ ปีก็ขอเข้าห้องน้ำแล้วก็เดินมาบอกให้คนขับรถตู้เนี่ยทิ้งเธอไว้ที่ปั๊มน้ำมัน เพราะว่าตอนนี้ผู้ปกครองกำลังเดินทางมารับตัวกลับบ้าน แต่คนขับพร้อมกับเพื่อนที่อยู่บนรถตู้ยืนยันว่าจะรอเป็นเพื่อน เพราะว่าเดินทางมาด้วยกัน แต่สุดท้ายก็มีตำรวจบุกเข้ามาจับคนขับรถตู้ค่ะ
แรกหนูยังไม่ได้คิดว่าเป็นผิดปกติแต่ว่าผู้ปกครองของน้องเขาโทรไป โทรไปแจ้งความเพราะว่าน้องหนีออกจากบ้านค่ะ
อืมแล้วส่วนตัวเราเนี่ยคือเรายินยอมที่จะไปทำงานนี้ถูกไหมครับ
ยินยอมค่ะเต็มใจไปสมัครใจไปเอง คือเราสมัครใจไปเองเลยค่ะ เขาไม่ได้ชวน
อืมที่เราสมัครใจไปทำงานนี้เพราะว่าอะไรครับ
เพราะเราเหมือนเรารู้จักเขาแล้วเหมือนสนิทกับเขาอะค่ะเหมือนประมาณนี้แต่คือ ไม่รู้เหมือนกันนะคะก็เรารู้จักเขาพูดคุยกันบ่อย
คือน้องผู้หญิงหกคนเนี่ยก็จะมีทั้งที่สมัครใจที่จะไป
ที่เขากำลังจะเปิดแบบ
ใช่
แล้วก็บางส่วนคืออยากจะไปแต่ไม่ได้บอกพ่อแม่
เพจพวก สครับก็เป็นแอดมิน
ครับ
ถูกไหมฮะดังนั้นก็เดี๋ยวคงต้องสอบอย่างละเอียดอีกครั้งนะครับเพราะว่าหลายๆคนฟังแล้วก็ยังรู้สึกเอ๊ะตกลงแล้วมันยังไงกันแน่นะรวมถึงปลายทางด้วยนะคนชื่ออ้อนที่ภูเก็ตนั่นนะฮะว่าต้นสายปลายเหตุแท้จริงคืออะไรแต่ว่าเบื้องต้นครับถามตำรวจฮะทางคดีที่โรงพักสีคิ้วบอกว่าตำรวจแจ้งข้อหากับ
ใช่
คนขับรถตู้ เป็นอดีตข้าราชการครูเกษียณอายุราชการเนี่ยหนึ่งข้อหาก่อนก็คือพรากผู้เยาว์อายุน้อยกว่าสิบห้าไปจากผู้ปกครองส่วนข้อหาอื่นๆต้องดูตามพยานหลักฐานนะฮะผู้ชายคนนี้เป็นถึงอดีตผอ.โรงเรียนแห่งหนึ่งที่โนนสูงโคราชด้วยนะครับพอเกษียณอายุแล้วก็เลยมารับจ้างขับรถตู้ทั่วไปก่อนที่จะมาเจอเหตุการณ์นี้แล้วก็ถูกจับดำเนินคดีนะครับ
สวัสดีครับ ผมจัดทีมะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe YouTube ข่าวช่องวัน จะได้ไม่พลาดทันข่าวทันทุกเหตุการณ์ เปิดเผยทุกความจริง จากทีมข่าวช่องวัน เข้าถึงข่าวเข้าถึงคุณ